ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 บริษัทมาร์คลินฟาร์มได้มาส่งกล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 ให้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของมาร์คลินฟาร์มอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีท่านค้นคว้าวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 2530 จนได้กล้าพันธุ์ต้นพันธุ์โกโก้หอมที่มีลักษณะเด่นคือปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง เมล็ดแห้งสะอาดและมีกลิ่นหอมไขมันสูงเฉลี่ย 52% นะครับ หมักแล้วไม่มีกรดไม่มีแก๊สจะมีกลิ่นหอม เวลาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วจะหอมนี่คือลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งนะครับ ให้ผลผลิตสูงต้านทานต่อโรคเพลี้ยโรคแมลงศัตรูพืชได้ดีนะครับ ซึ่งต่างจากโกโก้เนื้อนี่เป็นกล้าพันธุ์โกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 นะครับ ที่รถของพี่นพดลทรายมูลเป็นคนของมาร์คลินฟาร์มได้มาส่งกล้าพันธุ์ให้กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดในวันนี้จำนวน 5,000 ต้นนะครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดมีศูนย์พักกล้าพันธุ์อยู่ที่ตำบลนินใหญ่อำเภอแห่งชาจังหวัดชัยนาทนะครับ พักไว้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ เราก็จะส่งให้กับเกษตรกรที่สั่งจองกล้าพันธุ์ไว้นะครับในรอบปี 63 นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้ขอให้นึกถึงโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 ที่มีตลาดรองรับมาร์คลินฟาร์มของอาจารย์ดร.สรรอาจารย์กนกเกตและอองศรีมีหน้าที่เพาะกล้าพันธุ์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก และมีบริษัทลูกบริษัทตัวกลางของมาร์คลินฟาร์มอยู่ 12 กรุ๊ปด้วยกันนะครับ บริษัทตัวกลางหรือบริษัทลูกของมาร์คลินฟาร์มก็ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกติดตามดูแล ช่วยเหลือแนะนำเกษตรกรในระหว่างปลูกนะครับ แล้วก็ทำสัญญาซื้อขายผลผลิตให้กับส่งผลผลิตให้กับบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีท่านอาจารย์กนกเกตละอองศรีนอกจากจะมีมาร์คลินฟาร์มเพื่อเพาะกล้าพันธุ์แล้วยังมีบริษัทและก็โรงงานแปรรูปที่เปิดเพื่อรองรับซื้อผลผลิตคืนจากเกษตรกรที่ปลูกในจำนวน 6,500,000 ต้น เราไม่มีการล้นตลาดนะครับ เพราะว่าเราล็อกไว้ในจำนวน 6,500,000 ต้น หรือประมาณ 40,000 ไร่นะครับ กับเกษตรกรที่ปลูกในประเทศไทยทั่วทุกภาคนะครับ เพราะนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับ ขอให้แนะนำให้เป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 นะครับ โกโก้สายพันธุ์ดี มีโรงงานแปรรูปดี มีตลาดที่ดี นี่คือปัจจัยหลักในการส่งเสริมการปลูกโกโก้นะครับ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน โกโก้จะออก ผลผลิตหลังการปลูกในปีที่2ถึง3และจะออกตลอดทุกเดือนยาวนาน 60 ปี ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน 60 ปี มีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนนะครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมการปลูกและทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับเกษตรกร รอบละ 10 ปี เราจะต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละ 10 ปีนะครับ ในการทำสัญญารอบละ 10 ปีนะครับ และก็ราคาประกันขั้นต่ำกิโลกรัมละ 8 บาทนะครับ เราซื้อผลสดนะครับ ผลโกโก้สุกราคาประกันขั้นต่ำนะครับ กิโลกรัมละ 8 บาท แต่ถ้าตลาดโลกขึ้นเราขึ้น แต่เวลาตลาดโลกลงเราจะลงไม่ต่ำกว่า 8 บาท เราอิงในราคาตลาดเมล็ดโกโก้แห้งนะครับ ผลโกโก้สุกในตลาดโลก ราคาปัจจุบันนะครับจะสวิงอยู่ที่ 6-10 บาทนะครับ และเมล็ดโกโก้แห้งจะราคาประมาณ 50 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เพราะนั้นแล้วโกโก้ผลสุกผลสด 10 กิโลหมักและแปรหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งได้เพียง 1 กิโล เพราะฉะนั้นในราคาประกันขั้นต่ำเรา 8 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาประกันที่เราอิงราคาตลาดโลกนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกโกโก้ เราต้องนึกถึงโรงงาน เรามีโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตซึ่งเปิดท่านรองศาสตราจารย์ดรสันอาจารย์กนกเกตและอองศรีเปิดมา 10 กว่าปีแล้ว เรามีองค์ความรู้เรามีเทคโนโลยีในการหมักในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ตลาดของเรานะครับหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งแล้วเราส่งฝรั่งเศสอิตาลีและญี่ปุ่นนะครับทั้งเอเชียและยุโรป และ มาร์คลินช็อกโกแลตได้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือโกโก้ผง แล้วก็เป็นช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องสำอาง อันนี้มาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับก็มีโรงงานที่ชัดเจนมีตลาดรองรับที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นแล้วการปลูกโกโก้ขอให้นึกถึงโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด 095-557-2797 นะครับดร.พัฒน์โกโก้นะครับ ติดต่อและประสานงานได้โดยจองกล้าพันธุ์จาก ผู้ประสานงานนะครับในเขตพื้นที่หรือสั่งจองโดยตรงที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับ ส่งเสริมพัฒนามั่นคงยั่งยืนนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกการติดตามดูแลนะครับ บริษัทจะติดตามดูแลและต่อสัญญารอบละ 10 ปีไปเรื่อยๆนะครับ สนใจปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 นี่เป็นกล้าพันธุ์จากมาร์คลินฟาร์มที่มาส่งให้กับบริษัท JPY ในวันนี้เราส่ง ที่ 5,000 ต้นนะครับ ซึ่งมาพัก 9,000 ไว้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ และเราก็จะ จัดส่งให้กับเกษตรกรผู้สั่งจองไว้ต่อไปนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ